ความเดิมจากตอนที่แล้ว ว่าแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนกันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ยานกระสวยอะนะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไม่ฆ่าพวกนาย ถ้าเกิดว่าพวกนายนั้นไม่ส่งชิ้นส่วนอีกอันหนึ่งมาให้ฉัน
กัปตันมีคำสั่งว่าขังพวกนายไว้ก่อน จนกว่าจะไปถึงดาวโลก คือตรงนี้มันมีพิซซ่านะ เราไปตรงที่นั่นกันเถอะดีไหม
อ้าวรู้แล้วจะว่าอะไรดีอ่ะ
ฉันว่าไปตามทางนี้ก็น่าจะถึงแล้วล่ะ น่าจะทางนี้แหละ
เฮ้ยเอาดีๆดิถ้าเกิดแกพาหลงตายแน่
ครับครับใจเย็นหน่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดูนั่น
หัวอะไร
โอ้สับปะรด
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่สับปะรดแท้
ใครสนถ้าเกิดว่ามีสับปะรดที่นั่นมีพิซซ่าโอ้เสร็จกูละงานนี้
เอ้ยเดี๋ยวสิจะงัดเลยเหรอ
เฮ้ยอะไร
ว้า
ว้าว
ย
เฮ้ยมานี่เลย
ถ้าเกิดว่าพวกนายนั้นยังคิดที่จะงัดประตูนี่อีกแล้วก่อนนะ ฉันจะส่งพวกนายเข้าคุกเลยคอยดู เข้าใจแล้วใช่ไหมเย้ยครับครับเข้าใจแล้วครับเราจะไปอยู่นี่แหละไปกันเถอะเสียปู แม่เท่จริงๆเลยเรา อุ้ยเกือบไปแล้ว สีชมพูไม่เป็นไรนะอย่าร้องนะ
เฮ้ยไม่ยอมถ้าเกิดลุงเช้าเมื่อไหร่เรารีบไปที่ห้องนั้นกัน
นี่นายเอาจริงเหรอ
เฮ้ยไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะต้องได้พิซซ่านั้น
โอ้ยบันไลแล้วไง เฮ้ย ฉันจะเร่งปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรือจะปิดออกซิเจนหกบันดีวะ โอ้ผ่านไปอีกวันแล้วเหรอเนี่ย
ทางนั้นก็เริ่มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำอะไรอะ
เสร็จกูละโอ้ยชมพูเดียว ขวางหูขวางตาตายซะเถอะมึง เดี๋ยว
เฮ้ยนายจะไปเดินดุ่มๆนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
พอดีว่าฉันต้องเอาของกินไปให้จูเนียร์นะช่วยไปด้วยกันหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเอามาเลยโอ้ยขัดกูจริงๆ
เฮ้ย อะไรนะ
ลีลาช้าๆมานี่
โอ้ยเดี๋ยว
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวจะพาหมาไปเดินเล่นที่นั่นว้าวฝากฉันไปด้วยนะ อ้าวมีสอง
จูเนียร์ ลุงเอาอาหารมาให้แล้วนะ นี่
เฮ้ยไปแล้วล่ะ
รู้แล้วนะ
ฮะอะไรอะ เสียงอะไรวะน่ะ โอ้ยแหกแม่งตกใจหมดอะไรวะ
ถึงเวลาสักที เอานี่ฝากดูแลต่อด้วยนะฉันจะไปกินข้าวซะหน่อยและหิว
อ้าวทิ้งกันเฉยเลย
โอเครับทราบครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ๋าพี่มาแล้ว
โอ้โหอย่างนี้กูอยากไปด้วยเลย
ว้าวตอนนี้จะลงจอดดาวคุกกี้แล้ว
ฮะ ไฟถูกตัดเหรอ เฮ้ย ทำไมเหมือนจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น
ว้ายมั่นใจว่าแล้วเฮ้ยอย่างนี้ต้องรายงานแล้ว
ให้ตายสิคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
คุณเจ้าหน้าที่
รีบไปจากคุกบ้าๆกันนี่กันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
อะไร
เราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะไม่งั้นเจ้าหน้าที่คนนั้นกลับมาเห็นแล้วอาจจะ report ได้นะ
ถ้างั้น แค่นี้ก็สิ้นเรื่องฮะเนี่ยข้อเสียที่สีเหมือนกัน เรียบร้อยเอ้ย
ปลอมตัวด้วยเดี๋ยวไม่เนียนนะ
เฮ้ยแกนี่มันกวนส้นตีนจริงๆ
เฮ้ยตายสิ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวทหารม่วงอ้าวไปไหนอะนะช่างเถอะ
เฮ้ยเย้ย
ตอนนี้เราไปพูดเดียวกันแล้วเราควรรายงานเรื่องปรสิตไหมอะ
ไม่ฉันจะโยนแกออกไปจากนอกยาน
ทำไมอะ
ข้อหามันไส้
เฮ้ยอย่านะ
เจ้าหน้าที่ม่วงนายจะโยนสีขาวออกไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ใช่เพราะว่าสีขาวนั้นทำตัวเกเรใส่สีม่วงเลยต้องจับโยนมันออกไป
เอ้ยเดี๋ยวแปลกๆ ท่านครับเจ้าหน้าที่ม่วงคิดจะโยนสีขาวออกไปครับ
ฉันเป็นคนออกคำสั่งให้นายเฝ้าดูพวกเขาไม่ใช่หรือไง
เฮ้ย
อุ๊ยไอ้เต้า
ฉันไม่อนุญาตให้นายมีสิทธิ์ที่จะโยนใครก็ได้นะ ฉันก็อุตส่าห์บอกว่าขังพวกเขาไว้ก่อนจนกว่าจะไปถึงห้องแลบวิจัยน่ะ
อ้าว แล้วทำไมต้องขังฉันไว้ด้วยล่ะ ฉันก็ไม่ได้เป็น impostor ซะหน่อยนะ
ก็เพราะว่านายน่ะ
ฮัลโหลใครก็ได้ยานกู้ภัยมาช่วยรับเราทีเพราะว่ายานแม่ตอนนี้ระเบิดเพราะว่าที่ยานน่ะมันมี impostor 2ตัวอาละวาดตอนนี้เหลือแค่ฉันแดงน้ำเงินแล้วก็เหลืองแล้วก็จูเนียร์ อะไรเนี่ย ไว้โทรทีหลังนะ
นั่นไง แสดงว่าม่วงกับชมพูมันยังไม่ตาย และพวกเขาก็บอกเองเลยว่าเขาคือหนึ่งในสมาชิกในยานแม่น่ะ
คือเรื่องนั้น
เฮ้ยยังไม่ไปอีกเหรอวะ เฮ้ยเศร้าเลย
ไม่อยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย
Come on, come on,
เฮ้ยโอ้มาคุกกี้ทำนายกัน
อะไร คุกกี้เอ้ยทางสะดวกแล้ว
เอารออะไรอะไปดิ
โอ้ย
ว้ายเฮ้ยกว่ามันจะไปได้เฮ้ยมันไฟ พิซซ่าจ๋า อุ้ย
มีอะไรเหรอโอ้โหแม่งมีแต่ขีปนาวุธ
อะไรอะ มันไม่หมายความว่าไงไม่มีพิซซ่าเหรอ
เอ้ย อะไรนะ อย่าบอกนะ ชัดเจนฉันว่ามันไม่ใช่สับปะรดแล้วล่ะ
ไม่
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ดิว่าไอ้สีม่วงกับสีชมพูมันยังไม่ตายนะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่สีม่วงกับสีชมพูมันเป็น impostor มันเรื่องจริงอะ
ไม่จริงอ่ะพวกเราจับตาดูสีม่วงสีชมพูอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่เจ้าพวกนั้นน่ะจะเป็น impostor น่ะ ขอตัดสินว่านายโกหก
แต่ฉันไม่
ท่านแล้วจะทำไงกับสีแดงเหรอครับ คือเราควรจะโยนเขาออกนอกยานเลยหรือเปล่า
ไม่ละ เพราะว่าฉันนั้นจะเอาสีแดงไปให้พวกนักวิทยาศาสตร์และฉันจะได้ทำเงินได้มหาศาล
โอ้ยแน่เตี้ยสกปรก
เจ้าหน้าที่ม่วงนี่แกกล้ามาหงุดหงิดใส่ฉันเหรอ
ท่านครับ
ฮะ
ผมเจอเจ้าหน้าที่ม่วงอยู่ในห้องขังครับ
ฮะหมายความว่าเจ้าหมอนี่ เป็น impostor อย่างนั้นเหรอ
ช่วยไม่ได้นะ เฮ้ย เจ้าจริงก็เข้ามาไอ้พวกนี้ โอ้ยจับฉันไม่ได้เลยหยุดนะ แจ้งถึงหน่วยอื่นจับสีม่วงที่เป็น impostor
ย้ำสีม่วงที่เป็น impostor
ฮะเฮ้ยเอาแล้วไง
รีบรวมระดมพลจับเขาเลย
รีบไปเร็วเดี๋ยวเฮ้ยรอด้วย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สาวของฉันอยู่ไหน
ไอ้พวกปรสิตมันมาได้ไงเนี่ย
จะหนีนะแล้วใครบอกว่าฉันจะหยุดล่ะ ฮะแกหนีไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ยตื้อไม่เลิกจริงๆ ฮะใช้ได้จริงๆเว้ย
เฮ้ย
ถ้าแกยังไม่คิดที่จะยอมจำนนแล้วก็แกตายนะ
น่าสนุกนี่ เข้ามา
ว้าย
ไม่ได้การแล้ว เอาล่ะเจ้าหนูไปหาพิซซ่ามาให้ที เสียงโบรีบจัดการปรสิตนี่แล้ว เอ้ยหวานแล้วไง นี่ฉันมีพิซซ่าให้นะ
อะไรนะเฮ้ย โอ้ โอ้ดีเลยอย่างนี้ <laughs> เอาละ มึงตายเลย เฮ้เอ้ยอะไรอะฮะ
ไม่ได้การ
เย้ในที่สุดอ่ะ
หรือว่าน้ำนี่ หวังว่าจะช่วยต้นตอปัญหาได้นะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมสัญญาณแจ้งเตือนเฮ้ยทำไมมีแต่ผู้บริสุทธิ์เต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยฮะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน สีม่วงงั้นเหรอ
นั่นเขาจะทำอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
ยิงมันเลย
หมอน่ะ
เสร็จฉันเลย โอ้ย ทางไปดีแล้วทุกคนไปยิงเจ้าสิ่งนั้นแล้ว เฮ้ยปล่อยพวกของฉันนะเว้ย เฮ้ยเจ้าหน้าที่ฟ้า เฮ้ยเจ้าหน้าที่ฟ้าไม่เป็นไรใช่ไหม สวยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย นี่มันชักจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
เฮ้ยสีม่วงทางนี้
ฮะมีอะไรพวกนาย
ตอนนี้ฟังฉันนะนายอาจจะต้องไปเปิดประตูยานนั่นถ้าเกิดว่านายปิดการทำงานของประตูแล้วก็มันจะส่งพวกปรสิตออกมาจากยาน
ก็ตายแล้ว
อย่านะ อย่านะเว้ย
ถ้าเกิดว่าแกทำอย่างนั้นเราจะตายกันหมดนะเว้ย เฮ้ยแล้วแกจะทำไงแกอยากโดนพวกปรสิตฆ่าไงแกต้องการอย่างนั้นใช่ไหม ไม่เว้ย สวยแล้วพี่ระวัง ให้มันได้อย่างนี้สิ เอานี่ไป
งานหยาบเนอะให้เปิดโลกรักษาความปลอดภัยแล้ว โอ้ยยังมีเวลาโหลดเหรอเนี่ย จับไว้
สีขาวนี่นาย
อย่าปล่อยนะ ปลดล็อกรักษาความปลอดภัย
โอ้โหหลังกู โอ้ยหน้ากระแทกเลยไอ้เจ้าขาวตอนนั้นแกช่วยฉันไว้ทำไม
เอ้าก็พวกเราเป็นสหายกันนี่จะช่วยกันก็ไม่แปลกนะ
ขอคารวะเลย
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ก็แค่จับมือก็พอ
เออลืมไป
ตอนนี้นายยอมไปพวกเราแล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะ
เอ้ย ก็ได้เราไปพวกเดียวกันแล้ว
ฮ่ามันต้องอย่างนั้นสิ มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ดิ อยู่ในนี้ไปก่อนนะพอเรื่องจบแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดละกัน
ว่าแต่เรื่องชิ้นส่วนนั่นน่ะ
ทำไมมีอะไรเหรอ
คือนายไปได้เจ้านี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
นายยังจำตอนที่เราไปดาวโพลัสได้หรือเปล่าล่ะ
เอ้ยหิวจังเลยกลับยานแม่กันเถอะ
ตอนนั้นพวกเรากำลังกลับไปที่ยานแม่ฉันเจอมันโดยบังเอิญตอนที่มันอยู่ที่กองหิมะน่ะ ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นก้อนหินแต่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ฉันเลยลองมาหยิบมันดูจนกระทั่ง
นี่มันอะไรวะเนี่ย
อยู่ดีๆเจ้าสิ่งนั้นก็ทิ่มมือฉันฉันพยายามเอามันออกแต่ก็ไม่สำเร็จหลังจากนั้นร่างกายฉันก็รู้สึกแปลกๆมันเหมือนไม่ใช่ตัวตนของฉัน มีบางอย่างกำลังแทรกแซงในตัวฉัน มันทำให้ฉันกลายเป็น impostor
ม่วงนายอยู่ไหนอะ
หลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้มันทำให้ฉันรู้สึกหมดสติไปชั่วครู่
เอ้าเฮ้ย ม่วง เฮ้ยไอ้ม่วงไม่เป็นไรใช่ไหมรีบพาเขาไปรักษาเร็ว
หลังจากนั้นพวกนายก็พาฉันกลับไปที่ยานแม่เพื่อที่จะรักษาฉัน และหลังจากนั้นไม่นานฉันก็เลยตื่นขึ้นมา
ไม่ไหวอะสภาพนี้เขาทำงานไม่ไหวแน่เลยอะ อ้าวแล้วทีนี้จะทำไงล่ะ ฉันจะพายานแม่กลับไปที่ศูนย์วิจัยเพื่อให้แน่ใจว่าสีม่วงมันจะไม่เป็นไรอะ
ไม่ฉันไม่ต้องการ
<laughs> ได้เวลาฆ่าคนแล้วสินะ
อะไรวะ ฉันไม่อยากกลับไปที่ศูนย์วิจัยนั่น และนั่นทำให้ฉันตัดสินใจว่าฉันต้องฆ่าพวกนายเพื่อที่จะมั่นใจว่าฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ฉันก็ไม่อยากจะทำอย่างนี้แต่มันไม่มีทางเลือก จนกระทั่งพวกนายสามตัวลุกขึ้นมาต่อต้านฉันแต่ว่าเจ้าสีแดงมาปัดมือฉันจนชิ้นส่วนหลุดออกจากมือและนั่นมันก็เปลี่ยนให้เขากลายเป็นเหมือนกับฉัน ตอนนั้นฉันกำลังจะฆ่าสีแดงแต่มันเอาชิ้นส่วนมาป้องกันไว้จนมันแตกหักออกมา โอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเจ้าสีชมพูมันก็เคยเป็น crewmate อย่างนั้นเหรอ
เบรกเอี้ยฮะ ไอเสียมพูเนี่ยนะ ไอเสียมพูอ่ะมันเป็น impostor ของแท้เลยต่างหากเรา ไม่ได้โม้ฮึบปะจะฮะ
จะเป็นลมอ้าวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเรารีบกลับไปหาจูเนียร์เถอะ อ้าวจูเนียร์มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มาทำอะไรตรงนี้อ่ะทำไมไม่เฝ้าไข้ลุงแดงล่ะ
คือว่าตอนนี้ ลุงแดงกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจูเนียร์
ไปดูแล้ว
จูเนียร์รีบไปแล้ว
ฮะกะแล้วเชียวว่าต้นตอมาจากแกนี่เอง เฮ้ยอัปลักษณ์ แน่จริงก็มาสู้กับคนที่สูสีกันเลย
ไอ้สีม่วงไม่ว่านายจะทำอะไรก็ตามนายอย่าเผลอฆ่าจูเนียร์กับสีแดงนะ
ไอ้สีแดงมันไม่มีสามารถสำนึกอีกต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วตัดใจซะเถอะ
สีม่วงเฮ้ย
เอาเฮ้ยขาวสกูตเตอร์กู
อย่ายุ่งกับเขานะ เฮ้ยปล่อยนะเว้ย
ของเล่นเด็ก
ไม่สกูตเตอร์จ้า
โอ้ย
เสียโบ จัดการเจ้าบอสเสียนั่นเลย
โอ้จัดให้เลยตาย อุ้ยพิซซ่าจะไปอยาก
เดี๋ยวเสียโบมึงกลับมาก่อนเว้ย เอ้ยเอาละไอ้หนูนี่มาช่วยเราที อ้าโอ้ย เซรุ่ม
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ฮะ สัญญาจะเตือน เฮ้ย ไฟไหม้โอ้ย
เย้ยเย้ย
แกบังอาจมากที่มาชกฉันในตอนนั้น ทีนี้ แกถึงเวลาตายแล้วล่ะไอ้ปรสิตเสงแข็ง
อย่านะ
อย่านะ เปิดระบบดับไฟฉุกเฉิน
อะไรกันเนี่ยทีนี้ตาฉันบ้างละ
ไอ้น้ำกู
แกไม่รอแล้วล่ะทีนี้
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ ตายซะไอ้พวกป.10 บ้า เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ แกทำอะไร ไม่ เอ้ย อะไรวะ ฮะ
ทำไมเจ้าแดงถึงสามารถรักษาตัวเองได้ล่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะชิ้นส่วนนั้นพยายามยื้อชีวิตเขาไว้อยู่
หา
เฮ้ยพวกดูนี่สิเจออะไร ฉันพบไอ้เตี้ยนี่กำลังหนีขึ้นยานจะสวยแล้วก็จะทิ้งเราไว้ด้านหลังอ่ะจะคิดว่าน่าจะขังมันไว้เลยดีไหมล่ะ
ฮะอะไรเฮ้ยไอ้พวกบ้าอย่ามาขังฉันไว้อย่างนี้เว้ยแกไม่สิทธิ์มาขังฉันเลย
เฮ้ยเงียบๆเฮ้อให้มันได้อย่างงี้สิ
เจ้าแดงยังมีสติอยู่ไหมเจ้าแดง
ชโมขอเวลาสักแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่ามีอะไรเหรอ
แล้วหลังจากนั้นฉันก็พานายกลับไปที่เตียงและหลังจากนั้นนายก็ตื่นขึ้นมาพบเราตอนนี้ไงล่ะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะ
เขาว่าไงเนี่ย
โอ้ อะไรเหรอ ฮะ นี่มันรูปพวกเรานี่
รูปนี้นะหนูว่าให้ลงเลยนะ
เฮ้อขอบใจมากนะ เอ๊ะ คือสีม่วงกับสีชมพูพอได้แต่ทำไมหนูถึงวาดปรสิตในรูปอ่ะ
อ๋อ ก็ ตรงโน้นนะตัวหนึ่ง
อุ้ย จะไปไหนฮะ
เฮ้ยจะไปไหนใจเปียก <laughs> มานี่
ได้ละ โอ้ยเกือบไปแล้วไง คือจะเอาไงกับไอ้ตัวนี้ดีอ่ะก็
โยนออกนอกยานไปเลยสิ
เฮ้อหา
ฉันไม่อยากให้มันไปแพร่เชื้อในแลบวิจัยนะ เอาละสีน้ำเงินส่งมาไหมฉันจะโยนมันออกไปนอกยานเอง
อ๋อได้สิ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันเอาเอง
เอ้ย อะไรของแกวะ
ข่าวอะไรครับท่านตอนนี้กล่องสินค้าที่เก็บสิ่งมีชีวิตไว้หลุดออกนอกอวกาศไปแล้วครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยนายเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมานี่เลย ฉันจะไม่ฆ่าแกแลกกับการที่แกต้องพาเราไปที่แลบวิจัยเข้าใจ
น่าจะไม่มีใครแล้วนะ เฮ้ย เอาละ โยนมันออกไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันว่ามันไวแปลกๆนะเฮ้ย อย่าตุกติกอะเข้าใจ
เข้าใจแล้วครับ
ปล่อยฉันด้วยฉันมีของเล่น
เฮ้แดง ไม่ต้องห่วงนะฉันว่าต้องมียารักษาที่ทำให้นายกลับไปปกติแน่นอนใช่แล้วและไม่ต้องห่วงเราจะปกป้องนายเองพวกนาย
เอาตัวเองให้รอดก่อน แต่ตอนนี้ เรามาถึงแล้ว ฐานทัพศูนย์วิจัย บ้านเกิดของฉัน